เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้เราก็กลับมากับเกม Pocket Ants กันอีกแล้วหลังจากที่เราห่างหายกันไปเนิ่นนานแสนนานเพราะว่าเกมมันไม่มีกิจกรรมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรแต่ตอนนี้เกมก็มีกิจกรรมให้เรากลับมาทำกันแล้วนะฮะกิจกรรมนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นน้องปิกกี้โพสต์อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นโพสต์ให้ดูนี่นี่น้องปิกกี้แปลมาแปลกิจกรรมนี้เป็นภาษาไทยมาให้เราอ่านเขาบอกว่ากิจกรรมหน้าร้อนหรรษากำลังมาใน Pocket Ants นะครับผมระยะเวลากิจกรรมวันที่ สิบหก สิงหาถึงเวลาถึงวันที่ สิบสอง กันยานะฮะประมาณสองอาทิตย์เออสองอาทิตย์นั่นแหละเนาะรายละเอียดกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้ครับผมจะมีสับปะรดปรากฏทางเหนือของรังนะฮะซึ่งเป็นแหล่งเก็บเห็ดและใบไม้อย่างไม่จำกัดจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังกดซอสก็ทั่วไปเลยเกมมด basic พื้นฐานการร่วมกิจกรรมทุกคนเข้าใจได้นะฮะเก็บแต้มกิจกรรมเพื่อเรียกแมลงพิเศษนั่นแหละอืมก็เข้าไปเก็บสับปะรดเอาแต้ม หนึ่งพัน เรียกแมลงออกมา มี skin ใหม่ในช่วงกิจกรรม สาม skin นะฮะ skin ละห้าร้อยเพชรโอ้แพงน่าดูปกติ skin เขาขายกันสองร้อยห้าสิบอะเนาะในช่วงกิจกรรมนะครับผมเราจะได้รับรางวัลพิเศษเมื่อ login เข้าเกมก็จะเป็น login daily นี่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  login daily คือตรงนี้นี่นี่คือ login daily ครับผมนี่เราจะมากดเคลมทุกวันแล้ววันแรกก็จะได้หนึ่งร้อยขาแมลงสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วจนไปถึง หนึ่งพัน เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกิจกรรมกันต่อนะครับผมในช่วงกิจกรรมเนี่ยเราสามารถได้รับรางวัลล็อกเอยอันนี้อ่านไปแล้วลดเวลาในการเกิดสิ่งต่างๆดังนี้นะครับผมมดแดงจาก สิบสอง ชั่วโมงเหลือ หก ชั่วโมงฟาร์มเพี้ยนะฮะจาก หก ชั่วโมงเหลือ สี่ ชั่วโมงมันก็จะเกิดเร็วขึ้นนั่นแหละง่ายๆนะฮะครึ่งนึงอืมสามารถเพิ่มแต้มกิจกรรมได้ด้วยวิธีดังนี้นะครับผมเก็บรังมดได้สองร้อยแต้มนะครับเก็บน้ำผึ้งเพี้ยกระโดดที่เออเก็บน้ำผึ้งจากเพลี้ยนะฮะขึ้นอยู่กับน้ำผึ้งที่ได้ได้ถ้าน้ำผึ้งเท่าไหร่เก็บเพลี้ยมาได้น้ำผึ้งเท่าไหร่ก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรได้แต้มเท่านั้นอืมเก็บลูกเอคอนยี่สิบห้าแต้มต่อหนึ่งลูกเก็บชิ้นส่วนสับปะรดไปยังห้องเก็บอาหารหนึ่งแต้มต่อหนึ่งชิ้นได้ฟีโรโมนจากการต่อสู้หนึ่งแต้มหนึ่งฟีโรโมนนะครับดูโฆษณาก็ได้หนึ่งแต้มนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราตัดเข้ามาในเกมกันมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสับปะรดที่อยู่ด้านบนนี้นะฮะก็โอ้โหแมลงกิจกรรมนี้บอกเลยว่าใครที่อยู่ในกลุ่มก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันเป็นแมลงอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะไม่ spoil แล้วกันผมจะรอให้ทุกคนดูคลิปจนกว่าจะเจอแมลงนะฮะถ้าผม spoil บางคนอาจจะไม่อยู่ในกลุ่มไงอาจจะไม่รู้ว่ามันคือแมลงอะไรตัวใหม่นี่แมลงแมลงแมลงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้สับปะรดสับปะรดเดี๋ยวเราจะกดซอสทำไมกดซอสเข้าไปกดซอสปึ๊บนี่เดี๋ยวมดเราก็จะวิ่งมาเก็บเก็บทรัพยากรจากสับปะรดนะฮะพอได้ หนึ่งพัน แต้มตัวนี้ขึ้นมา หนึ่งพัน แต้มเราก็จะซอสแมลงตัวใหม่ออกมาได้เอ้ยกด attract attract แมลงตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวรอมันครบ หนึ่งพัน แต้มเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงเราจะเรียกแมลงแล้วจัดการมันเดี๋ยวเราไปดูจะเป็นแมลงอะไรจะโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันตอน หนึ่งพัน แต้มครับไปอ่ะตอนนี้ครบ หนึ่งพัน แต้มแล้วเดี๋ยวเราเรียกมันออกมาเลยนี่มาแล้วแมลงตัวใหม่ของเราอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันหน้าตาเป็นเยื่องไรสำหรับแมลงตัวใหม่ตัวนี้ก็เขาบอกกันว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆหิ่งห้อยผมว่าแต่น้องปิกกี้แปลมามันน่าจะเป็นหิ่งห้อยเลยแหละเนาะนี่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 หิ่งห้อยแหละเออหิ่งห้อยยังไงก็หิ่งห้อย นี่แต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมช่วงหลังๆเนี่ยเกม Pocket Ants เนี่ยเวลามีแมลงตัวใหม่เข้ามาแมลงจะมี skill พิเศษติดมาให้ด้วย ทุกตัวเลยที่เป็นตัว special ใหม่ๆนะครับผมตัวนี้ก็เช่นกันตัวนี้ก็เป็นแมลงหิ่งห้อยตัวหนึ่งที่มี skill ด้านการ heal เออคือมันจะไม่เหมือนผีเสื้อนะ ผีเสื้อก็คือผีเสื้อ heal ได้ เป็นเป็นเหมือนความสามารถของมันแต่อันนี้เป็นแมลงที่โจมตีได้แต่มี skill ในการ heal เออนึกออกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บได้ปุ๊บเรียบเห็นไหมเมื่อกี้มัน heal ตอนที่มันมีแสงออกตูดอะ เรา cap เลยนี่เดี๋ยวเราเก็บอีกตัวหนึ่งให้ครบนะแล้วเรามาดู status พร้อมๆกันอ่ะเรียบร้อยตอนนี้ก็ ครบ หนึ่งพัน รอบที่สองแล้วเราก็เรียกมันออกมาฮะเฮ้ยแต่ว่าจับไม่ยากเท่าไหร่นะ เฮ้ยแต่ตอนกลางคืนมันจะเปล่งแสงตลอดไหม เฮ้ยเดี๋ยวขออยากดูตอนกลางคืนเหมือนมันจะบินว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  <coughs> เดี๋ยวนะ มันจะแฟนตาซีโอ้โห เฮ้ยแล้วมันบินความสามารถมันก็จะกลายเป็นเหมือนพวกแมลงบินเลยใช่ไหมต้องลงมาจิกก่อนถึงจะสู้ได้ใช่ไหม ใช่ไอ้เฮ้ยโอ้โห เนี่ยแล้วฮิวด้วยทั้งบินทั้งฮิวเฮ้ยแบบนี้ แบบนี้มันจะเล่นตำแหน่งไหนได้อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้มันจะเป็นแมลงตำแหน่งอะไรอะปกติแล้วแมลงบินอะควรจะมีในทีมเวลาเอาไปลงอะสักสองสามตัวนะ เออแต่นี้มันทั้งบินได้ทั้งเดินได้อะเออมันโอ้โห โหมันแฟนตาซีมากอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะเอาไปเล่นตำแหน่งพวก อ่าตำแหน่งพวก เขาเรียกว่าอะไรพวกที่ scorpion อะ พวกที่แมลงโจมตีได้แล้วค่อนข้างที่จะถึกนิดนึงอะเออผมว่าน่าจะเป็นตำแหน่งพวกนั้นมากกว่า เฮ้ย เฮ้ยดูสิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมอยากเห็นตอนมันมันบินแล้วฮิวอ่ะ ฟึบ ฮิวฮิวสิไม่ฮิวว่ะ มันจะฮิวตอนไหนอ่ะ มันจะฮิวตอนไหน ฮิวสิฮิวให้ดูหน่อย <laughs> อยากดูนี่ไงฮิวแล้วอ๋อเท่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเท่เท่โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่า โอ้ เท่ว่ะ เฮ้ยทำดีนะเกมมดทำดีนะเฮ้ยแมลงรอบนี้ทำดีมากอ่ะโอ้มันแฟนซีมากมันแปลกตามาก อุ้ย ปกติเกมมดก็จะมีแมลงที่แบบเดินง่อยๆอยู่กับพื้นไม่งั้นก็บินแนวๆอยู่บนฟ้าเออ ตอนกลางคืนค่อยฆ่าได้ถ้าเป็นพวกฮิวอ่ะแต่นี่ฆ่าได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันแต่ว่า กลางคืนก็จะ แบบมีฤทธิ์เดชหน่อยอุ้ยฆ่ายากนะตอนกลางคืนอ่ะ ตอนกลางคืนมันเก่งมาก เพราะมันฮิวได้ด้วยไงฮิวได้แล้วบินได้แล้วเราสู้กับมันตอนบินไม่ได้อ่าเช้าแล้วมึงเสร็จกูมึงบินไม่ได้แล้วเรียบร้อย นี่เดี๋ยวเรามาดู status กันสำหรับแมลงใหม่ตัวนี้ เราได้ Daily Quest ด้วย อ่ะไหนนะ status อ่า collection มันอยู่หมวดไหน อ๋อหมวดฮิวก็ไม่ใช่ แล้วมันจะไปอยู่หมวดไหน หมวดนี้ไหม เฮ้ยมัน เอ้ยแล้วมันไปอยู่หมวดไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอ้า เอ้า เอ้าแล้วมันไปอยู่หมวดไหน อ๋อนี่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 หมอมันอยู่กับพวกอ่า Attack Beetle ใช่เหรอ เขาเขาจัดหมวดให้มันเป็นแบบนั้นนะแต่เรามาดู status กันนี่ Battle Status State Static อืม Special นะฮะชื่อของมันคือ Common Eastern Fly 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 เฮ้ย Fly สองทีเลยแล้ววะเนี่ย Damage ก็ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เฮ heal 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 ก็เลือดนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Attack Speed อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Speed เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเทียบกับแมลงตัวอื่น อ่าต้องเทียบกับ Special ด้วยกัน เดี๋ยวเราเทียบกับ อันนี้ สามสิบเอ็ด หกเจ็ด สามสิบเอ็ด หกเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสิบ สามสิบเอ็ด หกเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสิบ แล้วถ้าเทียบกับแมลงที่เป็นหมวดหมู่เดียวกันนะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จะเลือดเยอะกว่า Attack Speed เยอะกว่า แต่ Speed น้อยนะฮะ เอ้ย เออ แต่ Speed น้อยแล้วก็ Damage น้อยกว่า แต่ตัวนี้ ก็ เลือดน้อยกว่าก็จริง แต่มันก็ไม่ได้น้อยกว่าจนน่าเกลียด คือมัน หกสิบเก้ากับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่มันมี damage เข้ามาทดแทนตั้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือมันไม่น่าเกลียดเลยนะเลือดมันน้อยกว่า แต่มันไม่น่าเกลียดเลย แล้วมี Attack Speed ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้มีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไง มัน damage แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ในเมื่อไอ้ตัวเนี้ย damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Attack ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Attack Speed ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้า อ่ะ เออ มัน โอ้ มัน มันต่างกันครึ่งต่อครึ่ง ความเร็วในการโจมตีต่างกันครึ่งต่อครึ่งก็จริง แต่ว่าไอ้นี่โจมตีครั้งหนึ่งอ่ะ มันเท่ากับไอ้นี่กี่เท่าวะ เนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หก ห้า สามสิบ เท่ากับไอ้นี่หกเท่าอ่ะ โจมตีแรงกว่าไอ้นี่หกเท่า แต่ตี หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้ตี ไอ้ตัวนี้ตี หกครั้ง เท่ากับตัวเมื่อกี้ตีครั้งเดียว เออ นึกออกไหม ประมาณนั้น เออว่ะ เดี๋ยวลองเทียบกับตัวอื่น เดี๋ยวตัวเป็นตัวบินบินนะ ตัวบินบินอย่างตัวนี้ ตัวนี้ก็ attack เออ มันเป็น status ของตัวบินว่ะ แต่ได้เลือด มาค่อนข้างที่จะเยอะ เออ มันเป็น status ของตัวบินจริงๆด้วย เออ มันเป็น status ของตัวบินนี่ เห็นไหม ตัวบินก็ status ประมาณนี้หมดเลย attack เยอะๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอ้พวกที่ไม่บินน่ะ attack มันน้อยอยู่แล้วครับผม แต่มันจะโจมตีเร็วมาก ไอ้พวกที่ไม่บินนะนะ โจมตีเร็วมาก แต่ attack เปอร์เซ็นต์มันก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไปเล่นจริงๆแล้วมันโจมตีเร็วมากนะฮะ เออผมว่าไอส ไอ status อันเนี้ย damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย เฉพาะตอนมันบินแน่เลย ถ้าตอนที่มันไม่บินมันก็น่าจะอ่า status เท่าพวกนี้แหละ แต่คิดว่าก็น่าจะดีกว่า ยังไงก็น่าจะดีกว่าแล้วเว้ย แฟนตาซีมาก แมงปอ แมงตด พวกนี้เทียบไม่ได้นะ พวกแมงปอแมงตดอะไรเงี้ยเทียบไม่ได้ อืม มันเป็น status ของแมลงตัวบินเว้ย ผมว่าไอ้ status ที่มันเขียนบอกน่าจะเป็นตอนที่มันบินเท่านั้นนะ แต่ตอนที่มันอยู่พื้นผมว่าก็ status เท่าตอนวิ่งวิ่งพื้นปกติแหละเนาะ แต่มันดีตรงที่มันมี skill heal heal ด้วย คือมันสู้ได้แล้ว heal ได้อะมันโอ้โห มันสุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะ โอ้มันมันไม่รู้จะสุดยังไงแล้วอะสู้ได้ แล้วก็ฮิวได้ เฮ้ย มันเอาไปโอ้ถ้ามีหลาย ๆ ตัวผมว่าบันเทิง ถ้ามีแบบสมมุติว่าเอาไปเล่นสักสามสี่ตัว โอ้โห โอ้โห แรงขึ้นรัวๆ อย่างนี้ลงแรงได้รัวๆเลย เพราะว่าเราเข้าไปโจมตีเขาอะแล้วมันก็ตีไปด้วยฮิวไปด้วย แล้วมีหลาย ๆ ตัว มัน โอ้ มันโคตรเทพอะเออ ไม่อยากจะพูดถึงเลย ว่ามันจะเทพสักขนาดไหนอะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยววันหลังผมจะลองมาทำให้มันเป็นสักสามดาวดูไหม ถ้าสามดาวได้ก็คงจะดี อยากจะเก็บสามดาวไว้เล่นสักหนึ่งตัวก็น่าจะพอแล้วเนาะ เออ แมลงตัวไหนที่เราไม่เล่นเราก็น่าจะลบออก พวกแมลงตดเนี่ยขี้เกียจสะสมและเอามันออกไป discard ออกไป discard ไม่ได้ ไม่เป็นไร อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องนี้ผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย